คุณเดชคัมพีร์บอกว่าจะหมดตัวอยู่แล้วครับคุณตุ๊ก อีกหน่อยผมคงต้องแก้กางเกงวิ่งแน่นอนครับ โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะไม่เอาแล้วค่ะเดี๋ยวตุ๊กลงไลฟ์แล้วค่ะ เออ คุณรักเดียวบอกว่า love ร้อยเอ้า ขอบคุณค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม ตกลงพี่วิทูลไปแล้วเนาะ โอเค โอเคเดี๋ยวตุ๊กลงไลฟ์สดก่อนนะคะ ก็ ขอขอบคุณเอ่อคุณครูที่มาสอนตุ๊กนะคะ เอาเอาแว่นออกเอาแว่นออก เขาบอกว่าใส่แว่นแล้วมันดูแก่ เดี๋ยวลงไลฟ์ก่อน ทำผมอ่ะผมมันยุ่งอ่ะเดี๋ยวก่อนนะ อ่ะ เพราะว่ามันต้องเป็นไฮไลท์ไง โอเคค่ะ ขอขอบคุณคุณเอ่อคุณครูคุณโจโจ้ คุณเดชคัมพีร์เอ่อสามร่างเลยนะคะ เอ่อคุณเคน แล้วก็คุณคุณเคนอีกร่างหนึ่งแล้วก็คุณสุรชัยแล้วก็น้องไอซ์แล้วก็พี่เมย์เอ่อแล้วก็คุณเอ่อ คุณลมเพลมพัด คุณเอ่อ เอ่อ จำชื่อไม่ได้ คุณเอ่อ อุ๊ยจำชื่อไม่ได้อ่ะ คุณเอ่อ หกสิบสองแล้วมั้ง มันมองไม่เห็นนะคุณครูทำไมทำไมทำไมมือถือตุ๊กมันมองไม่เห็นไลฟ์ของตัวเองไม่รู้อ่ะ ตุ๊กทำอะไรผิดน่ะ โดนลงโทษเหรอคะ สวัสดีค่ะคุณคัมพีร์ คุณคัมพีร์บอกว่าสวัสดีค่ะ เออขอบคุณคุณครูขอบคุณคุณลมเพลมพัด ขอบคุณครอบครัวเจแปน ขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะที่สนับสนุนตุ๊ก เอ่อแล้วก็ให้กำลังใจตุ๊กขอบคุณน้องไอซ์สุดที่รักขอบคุณน้องตะวันสุดที่รัก เอ่อขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่รักตุ๊ก เอ่อ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ลงไลฟ์ก่อนนะคะ เอ่อคุณ เอฟ ซี คุณ เอฟ ซี ธนพรเรื่องเล่าสวัสดีค่ะคุณตุ๊กขอบคุณค่ะคุณธนพร เอ่อ ก็ขอขอบคุณนะคะ ใช้เครื่อง ใหม่ดูค่ะ อ๋อใช้เครื่องใหม่ดู หกสิบสี่ สิบท่าน ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวตุ๊กคุณเคนบอกว่าสู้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 ใจขาดคุณเคน สู้สู้น้ำตาจะกระเด็นสู้ค่ะ สู้ สู้สู้ค่ะทำ YouTube เพื่อพ่อกับแม่เลยเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวถ้าทำชั่วโมงเสร็จทำอะไรเสร็จก็จะเริ่มทำคอนเทนต์ของตัวเองค่ะ คุณโปรงคุณโปรงปิ่นแก้ว บอกว่า แม่สวยมากเลยครับ สวยเหรอ สวยจริง ๆ เหรอ สวยไหม สวยไหม ดีใจนะเนี่ยที่บอกว่าสวยอะ่ะ มันไม่มีคนบอกเลยอะ่ะ เนาะอะ มีแต่คุณเคเคบอก คุณคุณไหนอะ่ะ คุณโจโจ้ก็บอก ดีใจนะเนี่ย ใจชื้น <laughs> เป็นคนบ้ายอค่ะ บ้ายอ เพราะว่าเราตัวดำอะ เราตัวดำเราตัวดำแบบเออเราก็อยากแบบมีอะไรแบบ เออ ถ้าเขาชมเราเราก็บ้ายอ <laughs> เป็นคนเป็นคนประมาณแบบนี้เด้อจ้า ขอบคุณนะคะ ตุ๊กขอลงไลน์นะคะ พี่ๆทุกท่านทุกคนขอลงไลน์นะคะ บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนมีความสุข ขอให้ทุกคนได้ทุกอย่างที่ต้องการนะคะ บ๊ายบายค่ะ ยกมือขึ้นบ๊ายบาย คุณเคเคขอบคุณนะ หมดเนื้อหมดตัวสำหรับตุ๊ก แต่หัวใจยังอยู่ตรงนี้นะ พรุ่งนี้มาเอานะ จะเก็บไว้ให้ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย คุณครูบ๊ายบายค่ะ คำที่คุณครูสอนตุ๊กจะเอามาทำทุกอย่างเลยค่ะ